สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับผม นายอัตพลปราบงูเหลือม ครูฝึกขับขี่ปลอดภัย ฮอนด้าเมืองงาม วันนี้เรามากับโครงการขับขี่ปลอดภัยไปกับ ฮอนด้าเมืองงาม เป็นคลิปที่ให้ความรู้และตอบทุกข้อสงสัยในการขับขี่รถยนต์ได้อย่างปลอดภัย วันนี้เรามาแนะนำเรื่องหนูเข้ารถกันนะครับ ศูนย์บริการฮอนด้าเมืองงามนั้น พบเจอปัญหาที่ลูกค้าประสบปัญหาเกี่ยวกับหนูเข้าตัวรถบ่อยครั้งทำให้อุปกรณ์ในตัวรถเกิดความเสียหายเป็นอย่างมาก และนี่คือความเสียหายที่เกิดจากหนูเข้าตัวรถครับ ปัญหาที่พบเจอบ่อยเกี่ยวกับหนูเข้าตัวรถ 1. มีกลิ่นฉี่หนูหรือกลิ่นสาบหนู หนูเข้าบริเวณช่องอากาศภายนอกที่แผงจิ้งหรีดด้านหน้าซ้าย เข้ามากัดลิ้นเปิดปิดโบลเวอร์แอร์ทำให้เกิดความเสียหาย 2. พบเสียงดังในห้องโดยสารขณะเปิดแอร์ เกิดจากหนูคาบเศษกระดาษหรือเศษใบไม้เข้ามาในโบลเวอร์แอร์ จึงทำให้เกิดเสียงดัง และอาจทำให้มอเตอร์โบลเวอร์แอร์เสียหายได้ 3. ระบบไฟฟ้ารถยนต์ทำงานผิดปกติ หนูอาจกัดสายไฟจุดสำคัญของระบบเกียร์หรือเครื่องยนต์ และอาจทำให้เกียร์หรือเครื่องยนต์เกิดความเสียหายได้ วิธีแก้ไขหลังเกิดปัญหาหนูเข้าตัวรถ 1. ทำการเปลี่ยนลิ้นปิดเปิดอากาศที่หนูกัดชำรุดเสียหายใหม่ไม่ให้มีช่องที่หนูจะสามารถเข้าในตัวรถได้ 2. เปลี่ยนไส้กรองอากาศแอร์ใหม่เพื่อลดกลิ่นอับหรือกลิ่นฉี่หนู 3. เปลี่ยนชุดสายไฟที่เกิดปัญหาใหม่ เมื่อแก้ไขจุดที่เสียหายที่เกิดจากหนูเข้ารถแล้วนั้น ทางศูนย์บริการมีการรับประกันงานซ่อมให้ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน อีกทั้งยังมีบริการล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดตู้อบโอโซน พร้อมฆ่าเชื้อด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยด้วยครับ ในกรณีที่หนูเข้ารถและเกิดความเสียหายบ่อยครั้ง ซึ่งแต่ละปัญหาที่เกิดอาจไม่เหมือนกัน แนะนำให้ลูกค้านำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อให้ช่างผู้ชำนาญงานตรวจสอบ และหาแนวทางป้องกันปัญหาหนูเข้ารถได้อย่างตรงจุดครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ มีประโยชน์มากเลยใช่ไหมครับ กับการแนะนำเรื่องปัญหาหนูเข้ารถยนต์ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ หากลูกค้ามีข้อสงสัยสอบถาม สามารถสอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ผมจะเข้าไปตอบทุกๆคำถามและฝากติดตามคลิปขับขี่ปลอดภัยไปกับ ฮอนด้า เมืองงามด้วยนะครับ สวัสดีครับ